มา ไปไหนล่ะนะจีเออ มาครับ ที เอส เฮ้ย ที เอส มา ฝรั่งเศสอ่ะมาครับ ไอ ดี พิวิทย์มือทอง ทั้งการตีบวก ทั้งการเปิดการ์ด เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นที่ ไอ ดี มันเป็นที่พิวิทย์หรือมันจะเป็นที่ jameslick เดี๋ยวเนี่ย jameslick ราชาเกลือครับ จัดไปที่ สองหมื่น บาทกิจกรรมกุญแจครับเจมแชม Champions Chest เออ พี่วิทย์บอกว่าไหนขอลองหน่อยสิว่าของจริงหรือเปล่า พี่วิทย์บอกจัดตามสไตล์ได้เลยขอบคุณมากครับ มา ร้อยห้าสิบ ชิ้น เราได้มาทั้งหมดไอ้นั่นมันออกหรือเปล่าอ่ะ สรุปมันออกไหมอ่ะ อันนี้คือออกไหมอ่ะทุกคนทำไมเจมรู้สึกว่ามันได้หลายชิ้นอย่างอันนี้หกร้อยคือเจมไม่รู้ว่าไอคีไม่ใช่คีหวยนะ เออ อ่า ได้ตังค์รัวๆเยอะๆได้เอาเป็นการ์ดเกินสิโธ่สองหมื่นบาทเราได้มาทั้งหมด เจ็ดพันสี่ร้อยสิบ อันครับ มาขอลอง sample sample ไปที่อันแรกดูก่อนนี่เป็นไง เออหือได้อยู่บวกแปดโอเวอร์ร้อยเก้า การันตีที่สิบล้านล้านครับ คือลุ้นพวกนี้มา ดีกว่าการ์ดเงินออกครับ เออสองร้อยครับ ร้อยห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบครับ และเป็นสองร้อยครับ เออ การ์ดเงินไม่ออกเลยฮะ แต่อันนี้มันเป็นการันตีที่หนึ่งล้านล้านใช่ไหมหนึ่งที โอเวอร์ร้อยสองตังค์ไม่ออกเท่ากับคุ้มมากเฮ้ยมือดีไปเปล่า ดีไม่ดีไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือรวดนี้ ขอสี่ใบเลย มา ไปไหนล่ะนะจีเออ มาครับ ที เอส เฮ้ย ที เอส มา ฝรั่งเศส ซี บี อุปาเมกาโน โอเคนะ สองร้อย ยี่สิบเอ็ดล้านล้านครับ ข้างในเป็นเดวิดเบคแฮม เฮ้ย ซิกโน แล้วก็แอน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 แมน เฮ้ย บ้าบอคอหอยสังครับ การันตีที่หนึ่งล้านล้าน จะบ้าจะบอพี่แกออก สองร้อยยี่สิบเอ็ดล้านล้านครับ เออ วันนี้วันของเขาอ่ะ เออ มีเดวิดเบ็คแฮมด้วยครับแบ็คแฮม เบ็คแฮม เบ็คแฮม ซิกโนฮะ แล้วก็แอนแมนจะออก ที โอ ที เอส ให้ jameslick แล้วกันนะครับนะ ขออนุญาตเป็นสูตรเดิม Let's go bro ไปครับ T S T O T S T O T S มาครับ ฮอน โอ้ย แล้วตีซอนครับ เป็นยังไงตีซอนราคาเท่าไหร่ โอ้โห สองร้อยเก้าสิบสองล้านล้านข้างใน โอ้ยได้แค่ไรครับ โอ้โห เฮ้ย บ้าบอ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านล้าน เซตนี้ใช่ไหมอ๋อ ข้างล่างมีสรุปให้ ขออะไรได้ไหมอยากได้เอ้ย มันมงมาขออะไร ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าแปดแสนหรอกมาร์ค คิว พี พี เออสวัสดีครับมาร์ค บ้าบอ แบบนี้คือโอเคไหมครับ คือไม่รู้ว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ย มันพอที่จะสู้ของมาร์ค ที ดี พี ได้ไหมฮะ โอ้โห นิสัยมาร์ค เผื่อพี่เขาอยากทำบุญทำทาน นี่ เออ เห็นแวบๆว่ามาร์ค ที พี พี หนึ่งหมื่นบาทได้ ได้การ์ดเงิน <laughs> อ่ะสรุปกิจกรรมครับ สองหมื่น บาทเราได้นักเตะมาตามนี้เลยครับ นี่ นับไม่หวั่นไม่ไหวสองโอ้โหเกือบพันละล้านอ่ะ บ้าบอเจมนับหน่วยถูกปะวะ คือมันเยอะจนขนาดที่ jameslick นับหน่วยไม่ถูกอ่ะ ก็ไปจัดไปโดนกันได้ครับสำหรับกิจกรรม Champions Chest ครับ กุญแจหรรษาของเขาดีจริงครับ The Best เลย